เจ้าพ่อมาเฟียของเราเล่าถึงลูกสาว ลูกสาวมาเฟียของแก คือน่ารักเห็นภาพเลยอะทุกคนมันจริงนะ คือแบบพอเสียงปลายๆมาพอแค่เอ่ยชื่อกรี๊ดกราดวีดไว้กันเลยอะ จริงเพราะว่า เอฟ ซี ส่วนคนที่ไปส่วนมากเลย น่าจะเป็นเอ่อเป็นไอ้นี่น้องไง เป็น เอฟ ซี น้องอะทุกคนเยอะมากเดินไปทางไหนก็เห็นใส่เสื้อเจิดหรือไม่ก็ C ซี เอ็น พี ของไปไปโอดิโอมันน่ารักจริงๆแล้วใดๆทุกคนเฮียแกเล่าอ่ะมันเห็นภาพเพราะแกไปนะแกไลฟ์สดอยู่ แกไปงานด้วยอืมแกก็นั่งเชียร์เออแกพูดเห็นภาพเลยปลาบปลื้มแทนจริงๆแล้วใดๆคือแม่แม่เบนทุกคนกินเห็ดมากแกคงเมาเห็ดหรือเปล่า ถึงขั้นพาไปโรงพยาบาลขออนุญาตหัวเราะนะคะคือแบบว่า พี่เข้มแกเล่าให้ฟังไง แกน่าจะเมาเห็ดแหละแม่เบน อืมพี่เข้มพาไปโรงพยาบาลตอนตอนน้องปายแข่งแหละแกไม่สบาย แล้วแกก็ไม่อยากให้เล่าให้พูดให้ลูกสาวฟังอะไรอย่างเงี้ยกลัวลูกสาวเป็นห่วงเพราะลูกสาวจะลงแข่งแล้วไงอะไรอย่างงี้น่ารักเนาะ แม่แม่เขาน่ารักแต่ชอบเฮียสุทินแกเล่าเห็นภาพเลยตอนนี้แม่หายแล้วนะทุกคนแม่ปลอดภัยแล้วนะคะแม่ไม่มีอะไรแม่กินเห็ดเยอะ <laughs> เห็นแกลงอยู่ เยอะมากเห็ดที่แกลงอะเยอะมากตอนนี้ก็รอลูกสาวอยู่ที่บ้านที่ขอนแก่นนะคะแม่เบนน่ารัก อืมเฮียก็น่ารักพูดถึงลูกสาวนี่ยิ้มเล็กยิ้มน้อยน่ารักเนาะ
ถ้าสมมุติผมผมไม่ได้เป็น เอฟ ซี หรือเป็น อยู่ในรอบนี้นะผมก็ต้องงงอ่ะ เฮ้ย เขาเอ่ยเอ่ยชื่อ นักแข่งมาแต่ละคนอ่ะธรรมดามากอ่ะเสียงเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเลย พอไปไปโอริโอทีไรโอ้โหกรี๊ดกันจนแบบ เขาก็งงอ่ะต่างชาติอยู่ใกล้ๆเขาจะงง เออ เออต่างชาติเขาเขาอยู่ใกล้ๆผมแหละอยู่ข้างหน้าผมเขาจะงงใครอ่ะ มัน เป็นการแข่งรถมันต้องนิ่งอะเวลาอยู่หลังพวงมาลัยสมาธิอย่าหลุดบอยดื้อดื้อสมาธิอย่าหลุดนะ การอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ย แต่เฮียเชื่อเองทำได้แล้วเองสุดยอดอยู่แล้ว เดินเข้าไปดูอย่าง ไก่คนเยอะมากเลยวันนี้บางแสนคนเยอะจริงๆอะ ใช่งานนี้คนรู้จักไอ้ไอ้ดื้อเยอะมากเลยล่ะไปไปโอริโอเนี่ย กล้าพูดได้เลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักอะบรรดา เขาเรียกอะไรเจ้าของแบรนด์อะ ได้เป็น ambassador อีกเยอะ แล้วน้องน่ารักแข่งเสร็จแล้วก็มาขอบคุณ ใช่ทุกคนหา ต้องถามหาแน่เบอร์เก้าห้าคือใครเพราะเอ่ยชื่อไปไปโอริโอเนี่ยกรี๊ดกันไปแถว ผมนี่นั่งได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงอะไรแล้วมีคนมา ต่างชาติยังถามอ่ะผมยังตื้นตันจนแบบโหย มันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้โหปลื้มใจแท้ดื้อมัน กำลังใจล้นหลามภูมิใจอะภูมิใจมากภูมิใจในตัวไอ้ดื้อมากเลย ใช่คนไปหาปลาเยอะมากเลย คนไปดูปลาเยอะมาก มันเป็นความภูมิใจอ่ะ จะไม่ออกมาพูดก็ไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยพูดขอขอชมหน่อยชมความนิ่งของเด็กคนนี้ของไอ้ดื้อ ดีใจกับไอ้ดื้อที่ทำปรากฏการณ์ ในสนามแข่งรถ คึกคักมาก แล้วก็น้องขับรถได้ดีมากทำเวลาได้ดี น่าจะทำเวลาได้ดีกว่าเมื่อวานที่ซ้อมนะ ไอ้ดื้อบอก มีสติครับนิ่ง มีคนช่วยช่วยเหยียบเบรก <laughs> ช่วยเหยียบคันเร่งเยอะป่ะ เป็นใช่เป็นปรากฏการณ์ที่มีคนช่วยเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเยอะมาก ส่งใจไปเหยียบเบรกให้ดื้อเยอะมาก เต็มสนามเลย แต่ชอบความนิ่งอ่ะ ชอบการเข้าโค้งเข้าอะไรอ่ะ แบบดื้อไม่ประมาทนะ ดื้อทำเวลาได้ดีมาก ใช่ภูมิใจมากขึ้นมันมีแต่พลังบวกมีแต่อะไรดีๆไง ใช่ใช่จะมีคนถามหาไอ้เบอร์เก้าห้าไอ้ดื้อนี่เยอะมากเลย ไปไปโอริโออ่ะพอเอ่ยชื่อไปไปมาพี่ต้องมีแฟนคลับ ทั้งสนามกรี๊ดลั่นขนาดนี้ แต่มันอดพูดไม่ได้มันมันปลาบปลื้มอ่ะมันมันตื้นตันจนแบบโอ้ยขนาดวิ่งมาตรงโค้ง หายใจเข้าลึกๆแล้วน้ำตามัน มันคอออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้ดีนะใส่แว่นไม่อายคน ถ้าถอดแว่นมาเนี่ยโอ้ย น้ำตามันคอจริงๆแล้วมันตื้นตันกล้าพูดได้เลย ตื้นตันใจแบบ ดื้อ ทุกแวบอะทุกโค้ง ตื้นตันอะภูมิใจมากภูมิใจไก่ดื้อมางานนี้ เปิดปรากฏการณ์การแข่งรถ ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกตอนนี้ยังตื่นเต้นไม่หายเลย ชื่นชมขอชื่นชมจากใจจริงครับ
ไปประมาณสักแม่ก็บอกว่าไม่ กินได้กินเยอะอยู่แต่ไม่ไม่กี่นาทีแม่แม่ก็เลยโทรหาว่าเป็นแม่กินเห็ดเข้าไปเป็นเวียนๆจะอ้วกแล้วผมก็เลยว่าครับแม่ถ้าแม่ในแม่โทรหาผมบ่ไหวในพิภาพผมจะพาไปโรงพยาบาล ถ้าผ่านไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแม่ก็เลยโทรหา นะครับผมก็เลย พาแม่ไปโรงพยาบาลตอนแรกบอกบอกสั่งการผมไว้ว่าอย่าเพิ่งบอกน้องนะ ครับแม่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะลงแข่งกลัวน้องเป็นห่วง แต่แม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นแม่ดีขึ้น